วันนี้วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2565 เห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นหลวงพี่ หลวงพี่อะไรนะ หลวงพี่น้อยใช่ไหม หลวงพี่น้อย หลวงพี่น้อยกับพระสาโรจน์ สาโรจโน ได้ติดตั้งไฟ LED ชุดใหม่ที่ศาลาโดมวัดอเนกประสงค์วัดหนองหัวฟาน ก็มีหลวงพี่ประเวศ สุขิโต หลวงพี่บุง สันตวาโจ โยมพี่ออด จำลองทัพประชา อันนี้หลวงพี่ ดู หลวงพี่บุงเอาเครื่องออกไปให้ดางพี่ ต่อเครื่องออกให้ดา ต่อเครื่องเชื่อมให้ดางพี่ ล็อกก่อน ล็อกไว้ก่อนนึง ล็อกไว้ก่อนพี่ ล็อกไว้ก่อน หลวงพี่น้อยล็อกไว้ก่อน หลวงพี่น้อยล็อกไว้ก่อนเด้อ ใช่ เอาลงล่าง ลงล่าง ลงล่าง ดูแบบเก่ามันนะ ดูแบบเก่าเขานะ ด้านตะวัน